สวัสดีครับพบกับผมฟุก KR Smart Car อีกแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่เราที่เรียบร้อยแล้วนะครับและจะเป็นรถอะไรกันนั้นเดี๋ยวเราไป รับดูรับชมกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อกี้นี้ก็รีบวิ่งมาเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาไป ตรวจเช็คศูนย์กันต่อนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรถอะไรกันนั้นก็คุณลูกค้าก็ลองชมกันนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ดูกันเลยนะครับผมทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ เดี๋ยวให้ดูเอกสารกันก่อนเลยดีกว่า คันนี้นะครับผมเป็น ISUZU D-MAX All New 1.9 นะครับผมเป็น 1.9 L นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะครับผมเลขไมล์ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์ 10,000 กับ 200 กว่ากิโลนะครับ ราคา 789,000 บาทนะครับ 789,000 บาทนะครับผมเป็นรถลำดับที่ 1 มานะครับผมพอโอนเข้า ที่ชื่อกิจของรถก็จะเป็นลำดับที่ 2 นะครับ
เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับมาปุ๊บเป็นสภาพนี้เลยนะครับผม นี่เ
ได้ข้อมูลเลยนะคะ
ป็นสภาพที่ลงจากรถเทรลเลอร์นะครับผมไม่รู้ว่าเขาแวะเข้า car care มาหรือเปล่า
โอ้โห เสียงเป็นไงคะ
เสียงเครื่องนี้เงียบกิ๊บ นะครับเสียงเครื่องนุ่มๆเลยเดี๋ยวเราขึ้นมาดูภายในกันดีกว่า
สภาพดีมากนะคะ
ใช่รถวิ่งแค่ 10,000 กิโลไม่รู้ว่ารถไปอยู่ไหนมาสภาพเลี่ยมๆเลยนะครับ
เกรด L มีกล้องหลังยังคะ
เกรด L มีกล้องหลังหรือยัง มีแล้วนะครับผมมีจอเครื่องเล่นจากศูนย์แล้วก็เป็นกล้อง ด้านหลัง นะครับ ระบบเกียร์ก็ ทั่วไปนะครับเกียร์ L ก็ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับมีก็หุ้มหนังรอบเกียร์มาแล้วนะครับ เกะกลางช่องใส่ของนะครับ ดูดีสะอาดมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์นะครับผม ยินดีนำเสนอเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 10,200 กว่ากิโลนะครับผม 10,200 กว่ากิโลนะครับ สวยใสลายริ้วรอย พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับผมแอร์แบ็ก ด้านนี้แล้วก็ด้านคนนั่งนะครับผม
เดี๋ยวลองพาวนอีกสักหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าเราก็เพิ่งมาลองเหมือนกันนะคะ
ได้เลยนะครับผม ใช่ครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ก็ปรับพวงมาลัยนะครับผมก็ ปรับได้4ทิศทางนะครับผมคล้ายๆกับ แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งก็คือเป็นแบรนด์โตโยต้านั่นเอง นะครับเอาขึ้นเอาลงได้ เราพาลองวนกันดูนะครับอันนี้ก็ ให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งมาเราก็เนี่ยเพิ่งเห็นพร้อมกับคุณลูกค้าเลยนะครับ
นิ่มมาก
เสียงเครื่องเงียบๆนะครับผมอัตราเร่งก็ดีนะครับแล้วก็ นิ่มๆเลย
โอ้นิ่มจริงนะคะ
ใช่ครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างออกข้างนอกนะครับผม พวงมาลัย <laughs> มัลติฟังก์ชัน
เกียร์ธรรมดานะคะ
ใช่ครับแล้วก็คือยิ่งเป็น 2020 นะครับอันนี้ก็ระบบคลัตช์ก็คือจะนิ่มนะครับผมจะนิ่มกว่ารุ่นก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ยิ่งเป็นพอเป็น 2022 มันก็จะนิ่มขึ้นไปอีก นะครับ บางท่านลูกค้าที่ ไม่เคยใช้รุ่นนี้ที่ตกใจคิดว่าเอ้ยคลัตช์ทำไมมันนิ่มจัง นะครับทีแรกผมก็สงสัยว่าทำไมมันนิ่มจังก็คือเป็นที่ระบบของเขานั่นเอง ที่เขาได้ผลิตมานะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว ลองชมกันต่อนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูภายนอกไปพร้อมๆกันนะครับอาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวมากนะครับอันนี้ก็คือให้ดูแบบ เรียวๆเลยนะครับ ก็จะเป็น
มาดูความสวยนะคะ
ใช่ครับ สวยโอ้โหทุกซอกทุกมุมนะครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม ไร้รอยต่อนะครับผมทอเต็มผืน
มาโตโต้นะคะ
<laughs>
เกียร์ธรรมดาเลขไมล์หมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผมราคายังไม่ถึง 800,000 เลยนะครับผมราคาใจไม่ง่ายนะครับ789นะครับผม 789,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ไม่มีร่องรอยการเจิม
เรายังไม่เจอมาเลยนะครับหรือถ้าคุณลูกค้าต้องการให้ผมเจิมให้นะครับเดี๋ยวผมลงคาถาให้เลยเดี๋ยวเจิมให้เรียบร้อย
ว่าง่ายๆรถยังไม่มีตำหนิเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับผมเดี๋ยวลองดูคอนโซลด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวอันนี้ลบก่อน
มาดูรถตัวจริงได้ที่ไหนคะคุณครู
มาดูได้ที่สาขานครปฐมเลยนะครับผมก็อยู่นครปฐมนะครับ อยู่เขตอำเภอเมืองนะครับผมอยู่เส้นถนนมาลัยแมน ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 นะครับ อยู่ฝั่งเขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรี นะครับผม
สวยมากนะคะคันนี้
โอเคครับเบาะก็คือเป็นเบาะหนังแล้วนะครับผมเบาะหนังรอบคันนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่รีบใช้รถนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับ ถ้ารอรถป้ายแดงก็น่าจะอีกนานนะครับผมแล้วก็ราคาก็มีช่องว่างอยู่นะครับ สนใจก็รีบเลย ถ้าซื้อมือสองที่เราเนี่ยก็เป็นรถคัดสภาพเหมือนกัน แล้วก็มีของเลยนะครับ ไม่ต้องรอนาน
สภาพคือไม่ห่างเลยนะคะ
ใช่ครับผม ก็คือเนี่ยมันไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ มีเพียงแต่ว่าเลขไมล์ที่ขับเคลื่อนขึ้นมานะครับ เลขไมล์ก็แท้แน่นอน
ไม่แท้นะคะ
นะครับผม
โหสภาพดีมากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในซอกเนี่ย ถ้าดูดีๆเนี่ย เหมือนแบบว่าไม่ได้ใช้งานเลย
ใช่ครับผม
ฝุ่นไม่มีเลย
ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นเอกสาร การเข้าศูนย์ นะครับ เข้าศูนย์หลายๆอย่าง
เช็คศูนย์ให้แล้วนะรถเช็คศูนย์ตลอดนะคะ
นะครับผม ใช่ครับอันนี้ก็เป็น
มีคู่มือให้ด้วย
คู่มืออะไรอยู่ในนี้ครบนะครับเดี๋ยวเก็บก่อนเพราะเดี๋ยวเขาต้องเอารถไปที่อื่นอีก
เพราะเรายังไม่รู้อะไรเลยนะคะ
นะครับ ใช่ครับผม เดี๋ยวต้องไปเช็คศูนย์ไปอีกหลายที่นะครับเดี๋ยวลองดูรอบๆภายนอกกันนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะครับ
มาเจาะลึกภายนอกกันนะคะ
ได้เลยนะครับผมอ๋อลืมบอกไปนะครับคันนี้ กุญแจนะครับ ได้ดอก รีโมทมาครบเลยนะครับผมตัว L ก็คือเป็นดอกรีโมทนะครับ2ดอกด้วยกัน
อีกดอกหนึ่งเหมือนยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
ยังไม่ได้แกะมาใช้เลย แล้วก็อันนี้ อี3อันนี้นะครับ3อันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูภายนอกไปพร้อมๆกันนะครับ
โอ้สวยจริง
สำหรับภายในด้านหลังก็คือเหมือนกันเลยนะครับผม
เบาะหนังทั้งคันเลยไหมคะ
ใช่ครับผมเบาะหนังรอบคันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ เราให้ดูกันได้เลยนะครับผมทุกซอกทุกมุมนะครับ ทุกจุด
มีงานหนังด้วยนะตรงนี้จะเป็นหนัง
ใช่ครับผมมีงานหนังเพิ่มเข้ามานิดหน่อย นะครับ
อยากเห็นเต็มๆแล้วนะคะว่ารถอะไร
<laughs>
อ่ะ
เดี๋ยวเราลองดู ไหนกันก่อนนะเดี๋ยววนดูรอบๆก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวได้ดูเครื่องยนต์เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น 1.9 นะครับผม 1.9 2020 นะครับ 1.9 ตัว L ตัว L ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟ daylight เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก
ดุๆเลยนะคะคันนี้
ใช่ครับผม
แบรนด์สีขาวอีกต่างหาก
ได้สีขาวซะด้วยนะครับ
อ่ะรอบๆค่ะ
ล้อแม็กนะครับนี่ก็เป็นล้อแม็กแฟชั่นนะครับผมขอบ 18 นิ้วนะครับ แล้วก็มีที่ครอบเบรกนะครับผม แล้วก็น็อตล้อ 1 ชุดนะครับผมแล้วก็พร้อมที่ปิดดุมล้อนะครับ ด้านหน้า เรียบร้อย
ขนาดยางเท่าไหร่คะ
ขนาดยางก็จะเป็นขนาดยาง 265/60 นะครับผมขอบ 18 นะครับก็เหมาะสำหรับรถสูงนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับผมช่วงล่างเดิมนะครับเดิมทุกจุดเลย โอเคครับผมแล้วก็จะเป็นพวกโลโก้โครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียม ติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับผมบันไดข้างพวกนี้นะครับเรียบร้อยหมดแล้ว สีเดิมรอบคันเลยนะครับ
สูงมากนะคะ
สีเดิมบางๆเลย สวยมาก ขนาดล้อก็เท่ากันหมดเลยนะครับผมทั้ง4ล้อ
รถมีแต่งซิ่งมาไหมคะ
คันนี้รถเดิมนะครับผมยังไม่ได้มีการ ปรับแต่งอะไรมาเลยนะครับ โอเคครับด้านหลังก็อันนี้เป็นกันชนท้ายศูนย์นะครับก็จะติด มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระบบไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมตาม รุ่นตามรูปโฉมที่เขาได้ผลิตออกมานะครับผมมาพร้อมกับกล้องด้านหลังนะครับ กล้องด้านหลังก็คือจะอยู่ ตำแหน่งเดียวกับมือเปิดด้านท้ายนะครับ
มีโครเมียมเงามากอะ
ใช่ครับผม
แม็กไลเนอร์ยังไม่เคยบรรทุกหนัก
ใช่ครับแม็กไลเนอร์ไม่เคยบรรทุกหนักเลยซึ่งดูแล้วก็คือไม่มีรอยนั่นเองนะครับไม่มีร่องรอยอะไรเลย โอเคครับเดี๋ยวแวะดูช่วงล่างด้านนี้กันนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับไม่มีสนิม ไม่มีรอยนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับผม
ราคาไม่ถึง900,000
ไม่ถึง 800,000
อ๋อไม่ถึง800,000ด้วย
ไม่ถึง 800,000 ด้วยนะครับ 789,000 บาทนะครับ
สุดจัด
แล้วก็คือได้4ประตูด้วยที่สำคัญนะครับ4ประตูตัวสูง โอเคครับเดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูกันเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงไว้รอนะครับผม สวยๆเลยนะครับตามซอกตามมุมประตูต่างๆนะครับไม่มีแกะ ไม่มีแงะหัวน็อตไม่มีรอยไขนะครับ มั่นใจได้เลยว่ารถยังไงก็ เดิมนะครับผม
เดี๋ยวของเรามีตรวจสภาพให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับถึงจะเป็นรถรุ่นใหม่อย่างนี้ก็ตามนะครับเราก็เนี่ยคือมองด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้วว่ารถไม่ได้เป็นอะไรมาแต่เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้านะครับเราก็จะมีทาง บริษัทชั้นนำนะครับของญี่ปุ่นก็ มาตรวจให้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน อันนี้เดิมเลยนะครับผมเดิมสนิทเลย ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับให้ดูเรื่องความ สด ความสวยกันดีกว่านะครับ รอยมาร์คทุกจุดนี่คือตรงจุดนะครับไม่มีขยับเขยื้อน พวกคันหน้าพวก แก้มข้างนะครับผมฝาโปร่งนี่คือยังเดิมสวยอยู่เลยนะครับ พร้อมกับระบบเบรก ABS มาเรียบร้อย น็อตฝาไม่มีถอดนะครับรวมไปถึงแผ่นกันความร้อนนะครับยังอยู่ในสภาพที่สะอาด นะครับ คือรถมาสภาพนี้เลยนะครับผม ลงเทรลเลอร์มาก็เป็นแบบนี้เลย <laughs> นะครับ
เพิ่งเห็นกันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
หมายถึงว่ายังไม่เห็นผ่านตาเลยนะคะเพราะว่ารถเพิ่งมาจอด
ใช่ครับผมเนี่ยรถเพิ่งจะมา
เราก็เพิ่งไปเอาเอกสารกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพิ่งไปเอาราคามาด้วย
ถูกต้องนะครับผมก็คือรถน่าจะมา น่าจะเมื่อน่าจะ 2-3 วันนี้แหละนะครับมาคือมาแล้วก็เป็นสภาพนี้เลยนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ผ่านตาเลย เนี่ยเพิ่งจะเห็นไปพร้อมๆกับลูกค้าเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับผม ตรงจุดเหมือนเดิม
อันนี้คือรีวิวตามจริงเลยนะคะ
ใช่ครับ
ด้านในเป็นไงคะสีเดิมเนาะ
สีเดิมนะครับผมส
ก็มีมา
ีห้องเครื่องก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับ ยิ่งรุ่นใหม่ๆก็คือจะไม่ได้ทำสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีรองพื้น
ไม่ถึง800,000นะคะย้ำกันอีกที
ใช่ครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ ฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ D-Max All New 1.9 4 ประตู Highlander นะครับผม 1.9 ตัว L ปี 2020 นะครับ ราคา 789,000 บาทนะครับผมรถวิ่งเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมและสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถัดไปนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมและเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นจะมีอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
All I want, me and you, been so long.